สวัสดีค่ะแม่เจสันมาช้อปปิ้งแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้อากาศดีขนาดจ้ะ ไปรับเจสันหลังโรคเลิกเรียน แล้วก็ย่างเขาหาซื้อกับข้าวกับน้ำ หาซื้อ ขนม โอ้ยบักม่วง พี่น้องเอ้ย ลูกใหญ่มากมะม่วงอีหยัง ใหญ่ใหญ่คักอีหลีพี่น้องจ้ะ พุ่นน่ะ แต่ว่าแพง <laughs> ตาย
Mango,
แพง
mango,
มัน แต่มันดิบอยู่นะลูก
mango.
เออ
Köpa?
มันดิบอยู่รอให้สุกแป๊บหนึ่ง
Uh-uh. Okay.
หรือว่าเราจะเอาลูกหนึ่ง จะเอาไหม เบิดลูกไงครับพี่น้องเอ๋ย หรือว่าจะเอาลูกหนึ่ง เธอจะเอาไหม เอาลูกนี้ดีไหม อยากรู้ว่าลูกนี่ถ้าเขาเอาไป อัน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  ลูกละเท่าใดไปเบิ่งกันอีกแค่นึงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิบอกสู้กันฟังอ่ะลูกเนี่ยลูกใหญ่ๆเนี่ย ราคาเท่าใดไป เอาลูกนึงละ ไป ลุยกันต่อค่ะ ไปลูกไป อากาศสวีเดนช่วงนี้ร้อนนะคะ พุ่น มีฮอดแตงโมพาเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้ะ แตงโมพา อันนี้แคนตาลูก อานานัสนี่สับปะรด พี่น้องเอ๋ย แม่นมางามไทยแบบนี้ เฮ็ดจังซี่งามๆ นี่ อันลูกจังเสีย แม่เจสันบ่ว่ามันลูกมันลูกอีหยังเห็นทุกครั้งแม่เจสันยังบ่ซ้ำลอง ว่าสิลองยามใดยังบ่ซ้ำลองเด้อพี่น้องจ๋า เนี่ยลูกก็เนี่ย มาอยู่สิบกว่าปียังบ่ซ้ำลองกินจักเที่ย
Mama,
ฮะ
what is this?
มันเป็นมันเป็นผักลูก เนี่ย
I don't,
หม่าม้ายังไม่เคยกิน
I don't know this.
เออมันเป็นผัก แต่ไม่รู้ชื่อ แต่เห็นคนกินอยู่ว่าอร่อย ไป ไป เดินดูไปเรื่อยๆลูก พี่น้องจ้ะ อ๋อ potatis แม่เจสันอ่านนะนี่ potatis สองถุง สองถุงสามสิบโครนนี่ potatis สองถุงสามสิบโครน อันนี้ยี่สิบห้าสลัด สลัดนี่ยี่สิบห้าโครนพี่น้องเอ้ย นี่ วันว่างของแม่เจสันหลัง อันหลังโรงเรียนเลิกเรียนของเจสันก็เลยไปหับหับแล้วก็ย่างเขาร้านค้าพี่น้องจ๋าเดินกันชิวๆอากาศร้อนมากในสวีเดนค่ะ บ่รู้จากองศาสิบเก้าวะ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านี่ละ นี่ละฮ้อนของสวีเดนค่ะ ไป อ่ะ มา <laughs> บักฮุง บักฮุงอันนี้บ่ได้เอามาอันกระเจ้าเพิ่นบ่แม่นนั่นเอามาตำเด้พี่น้องเพิ่นกินสุก ไป ลุยกันต่อไปลูกไปเดินไปเรื่อยๆเลย ไปหา หาอะไรนี่ จะไปหาซื้อสลัด สลัดไก่พี่น้องเลย นี่สลัดไก่ มื้อนี้แม่เจสันอยากกินสลัด จะตักสลัดใส่อันกล่อง แล้วก็สั่งก็สั่งขายเด้เออสั่ง นี่ ตักแล้วก็ไปสั่ง ว่าราคาเท่าใดพุ่นเด้ อ่ะ เอาผักนิดนึง นี่ ผักบ่หลายเด้อพี่น้องเพราะเป็นพิธีเพราะว่า สิไปเอาผักอยู่บ้าน มา นี่ เอาพอนี่ เป็นหยังคือบ่กินผักบ่แม่นดิกินค่ะ กินอยู่ค่ะ แต่ว่าแม่เจสันมาเอาไก่ ไปเฉยๆ แล้วก็ เอา อะโวคาโด ตักใส่ ตัว ใส่เพราะเป็นพิธี นี่ แล้วก็
Watermelon.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนามาซื้อให้ทางโน้นค่ะ ตักไก่ก่อนค่ะ นี่สลัดไก่พี่น้อง ตักสลัดไก่ แล้วก็เอาไปชั่ง แล้วแต่เฮาสิ สั่งหนักปานใดมันก็เสียเงินไปซ้ำนั่นล่ะค่ะ นี่เรียบร้อย นี่ สลัดไก่ของแม่เจสัน ผักเฮาก็ไปเอาอยู่บ้าน อืม แล้วก็ข้าวโพด เฮาก็มีอยู่บ้าน โตมอด มะเขือเทศก็มีอยู่บ้าน ซื้อแต่ไก่กับผักนิดนึง ซอสก็มีอยู่บ้านพี่น้องจ้ะ เอาแค่นี้พอจ้ะ นอกนั้นไปเอาอยู่บ้านเบิด <laughs> สไตล์แม่เจสัน ไป นี่คือสลัดไก่ ผักอยู่บ้านหมดค่ะ ไป ได้มาแล้วอันหนึ่ง ไป ไป เดินไปลูกอะไรคะ I love you อันนี้อะไรลูกมามาดูอันนี้ก่อน โอ้เขาขายไก่เป็นตัวได้ลูก นี่ ไก่เป็นตัว แปดสิบแปดตั้งแปดสิบเก้า ต่อตัว แปดสิบเก้าโครน หรือหมาม่าจะกิน เอามา ซื้อสลัดยกยังสิกินไก่ ไป เอาอีกแล้ว สิกินอย่างหนึ่งเสียวอีกอย่างหนึ่ง เป็นคือกันบ่พี่น้องจ๋า อืม คือเป็นอย่างสั้น <laughs> อันนี้เป็นข้าวกล่อง ไม่ไม่ไม่ต้องดึงนะลูก ไม่ต้องดึงนะคะ เราไม่ได้เอาลูก ไป ทางนี้ของลดราคา มันมีให้เอาไหมอันที่ลดนี่ นี่ไงคุณขนมเค้กยั่วป๊าป๊า มันนี่ไง
Wait.
นี่ถ้าถ้ามันลด
Yeah.
เออ ถ้ามันลดอย่างนี้ก็ซื้อได้เอา เนี่ย
Yeah.
ซื้อได้แต่ต้องกินวันนี้
Kita lihat.
อะไรเรียกอะไร เดี๋ยวมาม่าดูนี่ไง อ่ะ เอาเราเอานี้กัน นี่ เอาอันนี้นะ โซ ไป เพิ่นปิดดอกไป
Jag också prova.
เยอะ เจสันกับป๊าป๊านั่นไง กินด้วยกันเค้ก หืม มาม่าซื้อให้ยูกับป๊าป๊านะลูก อืม yes <laughs> ไป ขนม บ้านแม่เจสันนี่ กินขนมแทนเขาเด้อพี่น้องจ้ะ บ่เป็นแต่แม่เจสัน พ่อกับลูกนี่ ขนมเป็นหลัก เขาน้อย อืม เขาบ่ค่อยกินสิกินขนม ขนมปังไปจังสั้น อันนี้ขนมปังลูกไป อ่ะฮะ อันนี้อะไรเธอจะกินเหรอ Are you sure? นี่ เธอจะซื้อให้ฉันได้บ่นี่ว่าซั่น อ่ะ มันเป็นอันอันอัน ไอ้ยังเนาะขนมปังล่ะพี่น้อง นี่ ขนมปัง มันไม่มีน้ำตาลมันเป็นเกลือ ก็ได้คล้ายๆกับขนมปังแห้งนะไหม ไป ต่อค่ะ หนูจะเอาอะไรดื่มล่ะลูก หนูจะดื่มอะไร หนูเอาโยเกิร์ตไหมคะ อันไหนหนูจะเอาโยเกิร์ตไหมคะ หรือไปซื้อที่ดื่ม อ๋อเราเราไปซื้อตรงนี้ก็ได้อันอย่าอย่าดื้อทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันนั่น นะ
Ja.
ไป อ๋อ ไปเลยลูกไป เดินไปเลยค่ะ ไป ช้อปปิ้งกันค่ะมาช้อปปิ้ง ร้านสวีเดนกันเด้อมีทุกสิ่งทุกอย่างมีขนมมีกับข้าวกับน้ำ นี่ไงเธอจะเอาไหม
Oh.
เออ
Go.
เลือกเอาหนูจะเอาไหนเอาหนึ่ง บอลาเอ็น โอเค ไปดี ไปแล้วเดินต่อไป ไป อันนี้เป็นไอศครีมลูกไอศครีมโคล่านี่
Ja.
เนี่ย
Vi har
มันต้องไปแช่แข็ง นี่ มันบอกว่าโคล่า
Kolla.
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นมะม่วง มังโก คลิปนี้เป็นคลิปมวนๆหลังเลิกเรียนของเจสันนะคะ มาช็อปมาช้อปปิ้งมาม่วนเฮ็ดคลิปม่วนๆให้พี่น้องกันเบิ่งจ้ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่เจสันเนี่ยเด้อจ้ะ อ่ะเจสัน we go เนาะ บ๊ายบาย อ่ะพุ่น บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ